หลังจากที่ถูกปรับราคาล่วงไปพักหนึ่งตอนนี้ราคาก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สีเดียวสภาพผ่านการใช้แบบนี้นะครับสำหรับใครมีเหรียญนี้เตรียมตัวไว้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ร้านปาหนันจะอัปเดตราคารับซื้อกันครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมบุญพัฒน์ศิระเรืองวันเจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับนะผมจะหาเวลามาพูดคุยกับ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อให้ทุกท่านได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของของสะสมมีค่าที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อนะครับสำหรับนะใครที่ดูเรานะครับต้องบอกเลยว่าดูเราขายเราได้นะครับถ้าคุณไปดูที่อื่นมาระวังนะฮะคุณจะได้ข้อมูลที่มั่วๆมานะบางทีอาจจะไม่สามารถขายเราได้นะแล้วอย่ามาโวยทีหลังนะเพราะว่าคุณไปดูอาจนะคุณอาจไปดูข้อมูลจากมิจฉาชีพมาซึ่งบางทีมิจฉาชีพมันก็เอาข้อมูลมั่วๆลงนะเพื่อหลอกให้ท่านทำใบรับรองใบรับประกันครับสำหรับใครที่มีของที่เราประกาศรับซื้อนะครับนะเราก็จะให้ติดต่อตามช่องทางนี้นะครับ Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับคุณจะไม่ต้องทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่ส่งภาพเข้ามาถ่ายภาพชัดๆให้เราดูแค่นั้นเองครับถ้าตรงตามที่เรารับซื้อยังไงนะครับทีมงานของเรานะครับก็จะติดต่อพูดคุยไปแน่นอนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้นะครับเลขรหัสนั่นเองนะครับเพื่อนะผมจะได้ดูว่าโอเคนะแอดมินคนไหนดูแลเคสนี้นะครับซึ่งเรามีหน้าร้านจริงๆนะครับมีนะใบอนุญาตเปิดร้านรับซื้อนะของนะมีค่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับคุณมั่นใจได้เลยนะครับนะระวังแล้วกันนะครับนะอย่าไปดูข้อมูลจากที่อื่นมาแล้วกันนะฮะใครที่นะเข้ามาแล้วเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกาญจนาภิเษกกันครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับนะจะเริ่มต้นด้วยเหรียญหนึ่งบาทอ่านะหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกครับก็จะเป็นเนื้อนะฮะเขาเรียกว่านิกเกิลสอดไส้ทองแดงนี่หนึ่งบาทก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยหนึ่งบาทจะเป็นแบบนี้อ่าแล้วก็นะต่อมานะครับนิกเกิลก็จะมีเหรียญสองบาท สองบาทสองบาทอ่าสองบาทก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่เป็นสองบาทจะเป็นแบบนี้ ต่อมานะครับต่อมาครับที่เป็นนิกเกิลนะครับก็จะเป็นเหรียญนะห้าบาท ห้าบาท ห้าบาทจะเป็นแบบนี้นะฮะห้าบาทจะเป็นแบบนี้ ครับ ต่อมานะครับเหรียญนิกเกิลนะอีกเหรียญหนึ่งที่ที่ผมจะนำเสนอก็คือเป็นเหรียญใหญ่ๆใหญ่ๆ ใหญ่ๆแบบนี้นะใหญ่ๆแบบนี้ครับ ใหญ่ๆแบบนี้จะเป็นเหรียญ ยี่สิบครับ ถ้าเป็นเหรียญร้อยห้าสิบ สามร้อย หกร้อยจะเป็นเนื้อเงินไปแล้วนะครับแต่นะเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อจะเป็นเหรียญแบบนี้ครับซึ่งตอนนี้นะผมปรับราคาขึ้นมาแล้วนะครับนะปรับราคาเข้ามาแล้วนะครับนะซึ่งผมรับซื้อในราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทสภาพเน่าๆขั้นต่ำแบบนี้เลยครับนะสภาพเน่าๆแบบนี้เลย หนึ่งหมื่น บาทนะ หนึ่งหมื่น บาทนะเน่าๆเลยนะถ้าสวยๆ อาจได้ถึง สามหมื่น บาทเลยนะครับตอนนี้นะครับสำหรับนะเหรียญนิกเกิลเหรียญนี้นะก็ต้องบอกเลยว่านะเหรียญนิกเกิลเนี่ยนะมีโอกาสเจอจริงๆครับนะเอาออกไปใช้จริงๆอย่างสภาพที่ท่านเห็นนี้นะครับนะเป็นสภาพที่ผ่านการใช้โอ้โหทั้งสนิมกินยับเลยนะฮะมีคนเสนอขายผมมานะครับในช่วงนั้นมีช่วงนึงผมได้มาหลายเหรียญนะผมได้มาหลายเหรียญแล้วผมก็ขายกินไปหลายต่อหลายเหรียญเลยแต่ก่อนราคารับซื้อจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นครับ ห้าพัน บาทเท่านั้นครับอย่างเหรียญเนี่ยเนี่ยเหรียญนี้ผมก็ได้มา ห้าพัน บาทครับแต่ตอนหลังๆเนี่ยก็คือมันไม่มีคนหามาได้แล้วนะจากแต่ก่อนนะได้มา ห้าพัน บาทขายกินขายกินขายกินตอนนี้นะเหลืออยู่เหรียญเดียวครับสภาพนี้เลยนะสภาพนี้เหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับแล้วนะครับนะมีนะความต้องการของนักสะสมตอนนี้อยากได้แบบนี้กันมากผมก็เลยปรับราคาเลยนะครับนะเบื้องต้นเลยนะเบื้องต้นนะครับมีคราบดำๆมีสนิมมีอะไรตอนนี้นะครับขอแค่เป็นของแท้นะขอแค่เป็นของแท้นะครับเป็นเหรียญสิบบาทนั้นนะครับผมยินดีรับซื้อในราคาขั้นต่ำคือ หนึ่งหมื่น บาทเลยครับใครที่เก็บไว้วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆครับใครที่มีเก็บไว้โอกาสดีคุณตอนนี้คือ หนึ่งหมื่น บาทครับนะต้องบอกนะว่าราคามันมีขึ้นมันมีลงมันมีขึ้นมันมีร่วงมีขึ้นมีร่วงอยู่อย่างนี้นะฮะแต่ตอนนี้ครับเรียกว่าหลายเดือนมานี้ครับถือว่าเป็นการอัปเดตราคาที่มีการพุ่งขึ้นนะครับอยู่ที่นะ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับใครจะขายก็รีบขายตอนนี้ครับถามว่าดูยังไงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนะสำหรับเหรียญนี้นะครับนะปกติแล้วนะครับจะเป็นเหรียญสิบที่มีสองสีใช่ไหมล่ะทีนี้นะครับนะถ้าเกิดมาเจอสีเดียวเนี่ยผมยินดีรับซื้อเลยนะและน้ำหนักง่ายๆเลยครับบางคนคิดว่าโอ้ไปชุบเรามาขลอขายร้านปานันได้เหรียญชุบจะน้ำหนักเพียง แปดจุดสี่จุดห้า กรัมเท่านั้นครับแต่ถ้าเป็นเหรียญนิกเกิลนั้นนะครับจะเป็นเหรียญที่มีน้ำหนักอยู่ราวประมาณเก้ากรัมนั่นเองเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณไม่สามารถที่จะนำมาปลอมเพื่อหลอกผมได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในสมัยนั้นที่มีการทำแล้วหลุดออกไปนะโอ้มันเยอะมันเยอะมากหลายคนอาจจะไม่รู้นะเห็นว่า นะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเหรียญที่นะเห็นเหรียญที่ว่าแปลกแล้วไม่กล้าใช้เนี่ยหลายคนก็มีเก็บไว้นะเพราะฉะนั้นนะครับใครมีเก็บไว้อยู่ในบ้านโอกาสดีแล้วครับฝากด้วยแล้วกันนะครับร้านปาหนันยืนยันรับซื้อจริงไม่มีทำใบรับรองใบรับประกันไม่เสียค่าใดๆทั้งสิ้นใครมีก็ส่งภาพมาให้แอดมินประเมินราคาครับแล้วก็จากนั้นนะครับเดี๋ยวเขาจะให้นะวิธีจัดการนะส่งมาโอนเงินกันยังไงนะเดี๋ยวแอดมินเรานะจะทำการจัดการเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงครับเรามีทีมงานหลายคนไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ครับเรามีทีมงานที่ดูแลคุณหลายคนนะฮะยืนยันว่ารับซื้อจริงด่วนเลยครับใครมีนะครับใครมีนะด่วนเลยครับก่อนราคาร่วงนะครับติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดนะครับนะร้านของเราเปิดแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทยี่สิบบาทนั้นราคาอาจจะไม่แพงเท่าไหร่ครับเนื่องจากว่านะครับยังหาง่ายจำนวนการผลิตเยอะอยู่นั่นเองครับถ้านะคุณมีเมื่อไหร่ก็นะที่ค่อยติดต่อเรามาก็ได้นะก็เอ่อเดี๋ยวมีขึ้นมีลงถามราคากันก่อนแล้วกันนะฮะ